สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะ วันศุกร์ที่ 26 มกรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนแบบศุกร์น่าจะเป็นศุกร์สิ้นเดือนด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันนะคะ เริ่มจากตัว DE 40 กันก่อนนะคะ DE เมื่อวานนี้ก็ราคาโอ้โหลงมาถึงโซนที่เรารอคอยอย่างสวยงามเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครเข้าที่ขอบบนของโซนนะคะ น้องมีการลื่นลงมานิดนึง ถ้าไม่ได้เผื่อตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีการ SL ได้ แต่ถ้าเกิดใครเข้าตามเส้นที่แวมวางไว้เลยนะ 16900 ตรงหลักร้อยของเราเนี่ย ปลายไส้มากๆนะคะ จะบอกว่าน้องแค่มาแตะปุ๊บ แล้วก็ขึ้นไปอย่างสวยงามเลยนะคะ อันนี้ก็บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ ส่วนโซนข้างล่างเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงมาใช้นะคะอ่ะโซนนี้จริงๆถูกจิ้มไปแล้วเนาะก็ลบไปก่อนนะคะ ทีนี้มาดูกันที่ time frame day time frame day นะคะทุกคนก็คือราคาเนี่ยยังคงปิดเป็นสีเขียวอยู่บ่งบอกว่าแรงซื้อยังคงเยอะนะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถทำ high ชนะ high ของวันก่อนหน้าได้นะคะ แต่ปิดเขียวแบบนี้ก็มีโอกาสนะที่เขาอาจจะขึ้นมานะคะ เพื่อไป test ต้านเดิมของเขาที่เป็นall time high ล่าสุดนะคะ บอกเลยว่า time frame day เนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นกลับมาตีขึ้นได้อีกครั้งแบบนี้นะหน้าเทรด buy ได้เปรียบ พอมาดู 4 ชั่วโมงเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนเมื่อวานเลยก็คือราคายังคงเป็นเทรนขาขึ้น ยังไม่มีอะไรบ่งบอกนะว่าเป็นขาลงเนาะตอนนี้เขาทำ high นะคะ ยังไม่สูงขึ้นนะ ก็มีโอกาส ถ้ากลับลงมาตรงนี้นะคะ โซนข้างล่างยังสามารถพิจารณาได้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเทรนของ 4 ชั่วโมงนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ภาพใหญ่ของ 4 ชั่วโมง 16840 เรายังรอนะคะ ตรงนี้สวยมาก แล้วก็สำหรับ supply เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ไม่ได้มองว่ามี supply แข็งแรงอะไร แต่ว่าสิ่งที่เขามาติดอ่ะก็คือแนวต้านตรง 17,000นะคะ ก็คือเป็นราคานัยยะนี่แหละเนาะที่อดีตเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยเป็นแนวต้านที่มา test หลายรอบนะคะ ตรงนี้มา test ก็ยืนไม่ได้เนาะเนี่ยยังมีความแข็งแรงอยู่นะคะ ยังยืนไม่ได้เลย ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่เขาจะย่อลงมาลึกเนาะก็ลงมาหาตรงนี้นะคะ มาดูที่ 1 ชั่วโมงกันบ้าง 1 ชั่วโมงนะคะตอนแรกเขาทำเหมือนจะตีลงมาเนาะแล้วก็แอบจิ้มโซน demand ไปแล้วหน่อยหนึ่งด้วย แต่นะคะด้วยแรงซื้อกลับขึ้นมาทำชนะแบบนี้ทำให้เราได้ QM buy นั่นเองทุกคนQM buy ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ราคากำลังม้วนลงมานะ ก็คือ 60.8 ถึง 78.6 จะอยู่ที่แถวๆประมาณ 16940 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กรอบโซน ถ้าเกิดเข้าที่ขอบบนของ QM นะคะ ก็คือ SL เนี่ยจะประมาณ 55 pip 55ถึง60 เนี่ยได้นะคะ เพราะว่ายังตามเทรนอยู่นะคะ ถ้าเนี่ยระยะทำกำไรได้ด้วย ฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือมี 2 จุดนะคะ ก็คือราคาเนี่ย เราสามารถพิจารณาเข้าที่ QM buy ได้ก่อนเนาะ แล้วก็ SL เนี่ยอาจจะเน้นใต้สวิงนี้เหมือนเดิมนะคะ ประมาณ ถ้าตีกลมๆก็60 pip เนี่ยประมาณนี้เลย เพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะลงมาข้างล่าง นะคะ ซึ่งระยะทางกำไรเนี่ยได้เนาะตรงนี้สวยนะคะ และถ้าเกิดราคาขึ้นไปนะคะ ตรงนี้นะ ถ้ามาเด้งแล้วขึ้นไปนะคะทำ high ชนะขึ้นไปได้นะทำโครงสร้างให้เรา buy ต่อ เราก็สามารถพิจารณา buy ได้ขึ้นไปเรื่อยๆเลย แต่ทีนี้ในการ buy นะคะการที่เขากลับขึ้นมาแถว 17,000 อีกครั้งเนี่ย ต้องดูว่าเขายืนชนะได้หรือเปล่า การยืนได้นะคะ เหมือนเดิมก็คือต้องมีแท่งเขียวยาวๆแบบแข็งแรงนะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ย่อ buy ไป อย่างแท่งนี้นะคะ มีแท่งเขียวก็จริง แต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าเขาแบบทำโครงสร้างไม่มีอะไรให้เรา buy เลย เนาะพอทำไม่ได้แบบนี้เขาก็กลับลงมาต่อนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะพิจารณา buy ควรจะให้เขาเนี่ยสร้าง demand ไว้เนาะแล้วก็ยืนชนะแบบนี้ถึงจะย่อ buy นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะยืนไม่ได้แล้วกลับลงมาย่อลึกลงมาข้างล่างนะคะ อันนี้ก็คือ DE นะคะ ยังคงรอ buy เหมือนเดิมนะเทรด buy ได้เปรียบก็จะมี2จุดนะ จุดแรกนะคะก็คือแถวแถว 16940 นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็คือ 840 เลยห่างกัน100 pip แบ่งเป็น 2 แผนได้นะคะ มาที่ US 100 กันบ้างUS 100 นะคะ นี่น้องทำภาพไหนไหม ภาพนี้นะคะจะเห็นว่า โอ้โหเขาเนี่ยไม่ได้ทำ QM นะ ในภาพนี้อาจจะเห็นไม่ชัด แต่เขาสร้างโซนค่ะ เขาสร้างภาพนี้ให้ทุกคน นี่ แบบที่เราวาดไว้เลยนะ ก็คือเป็น demand นะคะ นี่นะคะ เขาสร้าง demand ไว้ให้เรานะคะ ก็คือจังหวะที่ราคาเนี่ย ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมคะปุ๊บ แล้วก็มีการสร้าง demand แล้วก็ขึ้นไป และราคาลงมา test ด้วย เดี๋ยวแวมเปลี่ยนสีให้ชัดเจนนะคะ นี่ เนี่ยเนาะราคานะคะ แต่อาจจะแบบแอบมาไม่ถึงขอบโซนดีนะคะ นี่โซนนี้ นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมมาแตะแบบเฉียดมากนะคะ ถ้าใครไม่ได้เผื่อ spread นี้ก็จะไม่ได้ของไปเนาะแต่ก็สวยมากเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเขามาสร้างใช่ไหมคะ แล้วก็จิ้มปึ้งแล้วก็ขึ้นไป TP แน่นอนนะคะ1ต่อ1แต่เมื่อเขาขึ้นไปนะคะ แล้วก็เจอกับ supply ตรงนี้ นะคะของ 1 ชั่วโมงก็ไม่สามารถที่จะชนะขึ้นไปได้ ทำให้มีการย่อกลับลงมา ทีนี้นะคะก็จะเห็นว่าลงมาจุดล่างที่เรารอกัน และตอนนี้มาแตะแล้วด้วยนะคะทุกคน โอ้โห เป๊ะเกินนะคะ 85 นี่สวยมากนะ แล้วก็ กำลังเด้งแล้วไม่เป็นไรนะคะสำหรับโซนนี้ ถ้ายังมีพฤติกรรมให้เรา buy ได้เราจะ buy กันนะ ก็คือราคาอาจจะเด้งขึ้นไปนะ ถ้าเกิดไม่ผ่านตรงนี้นะคะ เราจะรอให้เขาสร้าง pattern QM buy ตรงนี้สวยมากนะคะ ตรงนี้สวยมาก เพราะว่า ถ้าเราไปดูภาพใหญ่นะเดี๋ยวแวมพาไปดูเนี่ยอย่าง4ชั่วโมงนะคะเขายังไม่ได้เปลี่ยนเทรนแบบชัดเจนนะเขาแค่ตีลงมาเฉยๆนะถ้าเกิดเขายังไม่หลุดจุดนี้นะคะยังมองขึ้นได้ เนาะแล้วก็ถ้าเราไปดู time frame ใหญ่ๆอย่าง day เนี่ยแน่นอนปิดแดงก็จริงแต่ว่าเทรนเขายังเป็นขึ้นนะคะฉะนั้นเราเทรดเป็นแผนๆไปตามสิ่งที่เราเห็นนะคะฉะนั้น US 100 ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะคะก็รอภาพที่บอกไว้นะคะเนี่ยเขาลงมาถึง demand แล้วเราแค่รอหาจังหวะ buy นะเพราะว่าเขาอยู่ใน demand แล้วถ้าเกิดเขาเด้งขึ้นไปนะคะถ้าเด้งขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดใครจะ sell เนี่ยอาจจะได้ sell ตรงนี้สั้นๆนะคะก็คือเป็นOM ชุดนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะ sell จริงๆเนี่ยก็ขอให้ดูการกลับขึ้นมาดีๆนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะเรา sell ส่วนเทรนอยู่ นะคะอันนี้อาจจะเป็นการ sell สั้นๆแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้สร้าง pattern นี้นะคะแล้วเกิดแบบแรงซื้อยังน้อยนะแล้วก็หลุดลงไปแบบปิดแบบแข็งแรงเลยนะเราอาจจะได้เด้ง sell สั้นๆลงไปหา demand ข้างล่าง นะคะอันนี้ก็คือภาพของ US 100แต่ว่ามุมมองคือยังมองว่าหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบอยู่โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับดัชนีทั้ง2ตัวของเรา วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตแผนกันต่อในวันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ